เนื่องจากมีการจัดการ Business Matching ไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่เกาหลีใต้นะครับดำเนินการโดยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลนะครับแล้วก็ครั้งนี้เดี๋ยวจะพานักลงทุนที่สนใจจริงๆ บินลัดฟ้ามาที่ประเทศไทยในช่วงปลายปีนี้นะครับแล้วก็มีการพูดถึงการลงนามในจดหมายนี้ครับคือ แอล โอ ไอ หรือ Letter of Intent ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเคยพามาที่ไทยทีหนึ่งแล้วเขาก็ยกมือเขาอยากจะลงทุนนั่นก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Enert มาลงทุนเรื่องของพลังงานจากเกาหลีนะครับมาลงทุนที่ Smart Park ระยองนี่หกร้อยล้านเหรียญแต่ว่าในงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาที่กรุงโซลเนี่ย
ค่ะ
เขามาลงนามใน แอล โอ ไอ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเข้ามาขอ บี โอ ไอ ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราช่วงที่ผ่านมานะครับประเทศเกาหลีใต้ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่สนใจลงทุนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเนื่องจากมีการจัดการ Business Matching ไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่เกาหลีใต้นะครับดำเนินการโดยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลนะครับแล้วก็ครั้งนี้เดี๋ยวจะพานักลงทุนที่สนใจจริงๆบินลัดฟ้ามาที่ประเทศไทยในช่วงปลายปีนี้นะครับ
ค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยคุณสุชาติชมกลิ่นก็ไปนะครับรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ทางด้านของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รวมถึงเอกชนไทยทางด้านของคุณธานีแสงรัตน์นะครับเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลเนี่ยก็มีการรายงานนะครับบอกกับสื่อว่าโอ้โหคราวที่แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะว่ามีคนไปร่วมงานเนี่ยรวมเอกชนภาครัฐนักลงทุนของทั้งสองประเทศนี่เจ็ดร้อยคน มีเลขา อี อี ซี ไปพูดถึงการลงทุน อี อี ซี บี โอ ไอ มีการนิคมอุตสาหกรรมตลาดหลักทรัพย์ไปจนถึงภาคธนาคารไปขึ้นเวทีไปชี้โอกาสเรื่องของพลังงานสะอาดสตาร์ทอัพอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ แล้วก็มีการพูดถึงการลงนามในจดหมายนี้ครับคือ แอล โอ ไอ หรือ Letter of Intent ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเคยพามาที่ไทยทีหนึ่งแล้วเขาก็ยกมือเขาอยากจะลงทุนนั่นก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Enert มาลงทุนเรื่องของพลังงานจากเกาหลีนะครับมาลงทุนที่ Smart Park ระยองนี่หกร้อยล้านเหรียญก่อนหน้านี้แค่ยกมือบอกแต่ว่าในงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาที่กรุงโซลเนี่ย
ค่ะ
เขามาลงนามใน แอล โอ ไอ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเข้ามาขอ บี โอ ไอ นะครับและเดี๋ยวจะปิดฉากข้อสรุปก็คือไทยก็ร่วมมือกันหลายโปรเจกต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการมาจัดอยู่ที่ประเทศไทยในช่วงว่างเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งเราก็ได้ข้อมูลบางส่วนมาจากทางด้านของท่านธานีแสงรัตน์นะครับเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลเดี๋ยวลองไปฟังท่านกันดูครับ
ค่ะ
เพราะว่าเกาหลีเนี่ยลงทุนใน ในประเทศในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับอยู่มากพอสมควรนะครับแล้วก็คิดว่ามีการ ย้ายฐานการผลิตนะครับออกจากประเทศจีนนะครับก็มาดูถึง พื้นที่การลงทุนที่เหมาะสมในในภูมิภาคอาเซียนนะครับรวมทั้งประเทศไทยนะครับผมคิดว่าประเทศไทยเรามีโครงสร้างพื้นฐานมีโอกาสการลงทุน มีแรงจูงใจมาตรการต่างๆของรัฐบาล ไม่ได้น้อยกว่าประเทศใดในอาเซียนนะครับโครงสร้างพื้นฐานเราอาจจะดีกว่าหลายๆประเทศในอาเซียนด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นโอกาสของนักลงทุนเกาหลีผมผมได้ขอให้กรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะครับ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับของรัฐบาลไทยนะครับที่เราจะทำเป็นเป็น package of information นะฮะเป็นเป็นเป็นแฟ้ม ที่ระบุข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นโอกาสในการลงทุนต่างๆนะครับของนักลงทุน ของของจากประเทศต่างๆนะครับและรวมทั้งเกาหลีด้วยแล้วเราจะใช้เป็นอันนี้เป็นแฟ้มที่เราสามารถนำเสนอได้เลยอย่างเช่นที่ท่าเรือที่สมุยนะครับท่าเรือท่าเรือสำราญนะครับอันนี้ โครงการ Land Bridge นะครับที่ที่นำเสนอ ไปไปแล้วนะครับอาจจะมีโครงการโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมต่างๆนะครับของของไทยนะครับผมคิดว่านักลงทุนเกาหลีเขาน่าจะให้ความสนใจมากนะครับเพราะว่าเขาลงทุนอยู่มากในในประเทศอื่นๆในอาเซียนนะครับผมคิดว่าเป็นโอกาสของเขาที่จะกระจายความเสี่ยงนะครับ หันมาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็มีโอกาสการลงทุนที่ที่ดี มากที่สุดประเทศหนึ่งในในในอาเซียน
คือที่เกาหลีใต้ก็เพิ่งได้รัฐบาลใหม่นะครับแล้วก็มีนโยบายส่งเสริมการลงทุนพอสมควรเดี๋ยวพฤศจิกายนนี้นะครับจะพาไป site visit ที่ อี อี ซี ด้วยไปดูพื้นที่จริงเลยไปจนถึงชลบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีไปถึงตรงนู้นเลยนะครับเดี๋ยวพานั่งรถตู้ไปนะครับมีนักธุรกิจที่ตอนนี้นะที่คาดว่าจะมาคือหนึ่งร้อยราย
ค่ะ ค่ะ โอ้
คุณทูตธานีบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าตอนนี้ทางด้านของกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยได้ทำแพ็กเกจการลงทุนมาให้ทูตไทยเนี่ยไปเจรจานะครับไม่ได้แค่เกาหลีใต้แต่ว่าทุกประเทศเลยเป็นประเทศเป้าหมายเนี่ยเน้นโครงการเด่นๆท่าเรือคลองเตยแหลมฉบังแฝดสามนะครับท่าเรือสำราญที่เกาะสมุยแลนด์บริดจ์รถไฟความเร็วสูงต่างๆแต่ว่าเกาหลีสนใจเรื่องนี้นะ
ค่ะ
Financial Hub อันนี้กฎหมายอยู่ในมือของคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลที่เป็นหัวเรือในการทำของกระทรวงการคลังเดี๋ยวต้องเสนอเข้าสภานะครับถ้าเขาสนใจเนี่ยแล้วเรามีจริงๆอาจจะมีต่างชาติมาลงทุนเพิ่มนะครับ
ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ